วันนี้จะมารีวิว power bank นะครับเจ้าตัว Vinko Pocket ครับซึ่งเป็น power bank ที่ผมบอกเลยนะครับว่ามีขนาดไซส์เล็กนะครับมีสายในตัวแล้วก็สามารถนะครับนำขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนั่นเอง จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมกัน โดยในวันนี้นะครับเรามีมาแนะนำนะครับทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Vinko Pocket V เก้า เนาะจะมีขนาดนะครับอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จไวมีสายในตัวนะครับแล้วก็มีการบอกแบตเตอรี่แต่ถ้าใครรู้สึกว่า หมื่น มิลลิแอมป์นะครับน้อยเกินไปก็สามารถขึ้นมาที่เจ้าตัว Vinko Pocket V สิบ ตัวนี้ได้นะครับมีพอร์ตเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ปรับนะครับเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถชาร์จนะครับอุปกรณ์ได้มากกว่าแต่ถ้าใครนะครับไม่ได้ใช้กับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะครับอยากได้อุปกรณ์ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยอะไรด้วยนะครับก็ต้องตัวนี้เลยครับ Vinko V หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับเป็นรุ่นนะครับที่เน้นการใช้งานที่รวดเร็วชาร์จไวมากยิ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์เลยนั่นเองนะครับในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกคุณนะครับว่าคุณเหมาะกับเจ้าตัว Vinko Pocket รุ่นไหนนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับกระแส power bank ที่ไม่มี ซี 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 หรือว่า China Compulsory Certificate นะครับไม่สามารถนะครับนำใช้งานในประเทศจีนได้แล้ว ด้วยมาตรฐานเจ้าตัว ซี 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 ตัวนี้ครับของจีนที่อนุญาตนะครับให้เราสามารถนำเข้าไปใช้นะครับในประเทศ เฉพาะ power bank นะครับที่มีสัญลักษณ์นี้เท่านั้น รวมไปถึงความปลอดภัยต่างๆครับของ power bank ตอนนี้ก็น่าจะได้เห็นหลาย ๆ คนที่น่าอาจจะเจอปัญหา power bank นะครับระเบิด ฉะนั้นก็เลือกซื้อ power bank สักก้อนหนึ่งนะครับก็อยากให้เช็คนะครับเรื่องความปลอดภัยดีๆ และแน่นอนนะครับอย่างเจ้าตัว Pocket V เก้า และ Pocket V สิบ นะครับก็รองรับ ซี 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 ที่ทำให้เรานะครับใช้งานได้แบบสบายใจนั่นเองครับ
เรามาเริ่มต้นนะครับกันที่เจ้าตัว Vinko Pocket V เก้า ตัวนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการนะครับใช้ในชีวิตประจำวันมากๆ เพราะในการใช้งานในชีวิตประจำเราอะเราอาจจะไม่ได้แบบต้องการใช้ power bank ที่มันขนาดใหญ่มากใช่ปะแต่ตัวเนี้ยมันมีขนาดนะครับที่ค่อนข้างจะเล็กมากๆ อันเนี้ยผมเทียบนะครับกับเจ้าตัวบัตรที่เป็นเจ้าตัว Rabbit เว้ยคือมันเล็กนะครับกว่าเจ้าตัวบัตร Rabbit บัตรเครดิตอะไรพวกนี้อีกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเพราะขนาดมันเล็กแบบเล็กจริงๆเนาะเทียบกับสมาร์ทโฟนนะครับผมเทียบกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับเนี่ยดูดิก็คือขนาดแบบครึ่งเดียวนะครับของ เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวนี้ก็จะมีขนาดปริมาณแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับชิลๆเลยสำหรับวันหนึ่งกับสำหรับคนที่มีสักหนึ่งอุปกรณ์นะครับสิ่งที่ผมชอบจริงๆคือมันมีสายมาให้ในตัวเว้ยตรงนี้มีสายนะครับที่เป็น ยู เอส บี ซี มาด้วยทำให้นะครับการใช้งานรู้สึกว่ามันคงทนอย่างแน่นอนที่สำคัญในวันนี้แม้ว่าพูดตามตรงครับผมรู้สึกว่าแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ความจำเป็นไม่ได้มีมาก แต่เขาอะมีสาย Lightning มาให้เว้ยเออเนี่ยใครที่ใช้แบบ iPhone สิบสี่ ลงไปนะ iPhone สิบสี่ iPhone สิบสาม อะไรพวกเนี้ยก็สามารถนะครับใช้งานนะครับโดยที่คุณไม่ต้องพกสาย คืออย่างผมอะต้องยอมรับเนอะว่าผมก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ Lightning อยู่อย่างเดียวนะครับ คือเจ้าตัว AirPods Pro คือนึกออกปะเราจะซื้อ AirPods ใหม่ทำไมกับการแค่เปลี่ยนพอร์ต ผมก็ยังคงใช้เจ้าตัว Lightning ซึ่งเวลาผมชาร์จผมก็ต้องชาร์จที่บ้าน แต่เนี่ยก็คือสามารถนะครับชาร์จได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าตัว Lightning ตัวเนี้ยผมชอบตรงที่มันเป็นดีไซน์ให้มันเป็นแบบหูหิ้วได้ด้วย เออ อันเนี้ยผมอะชอบมากๆนะครับ นอกจาก สอง สายชาร์จนะครับที่ผมกล่าวมานะครับ ตัวเนี้ยก็ยังมีพอร์ตนะครับที่เป็นเจ้าตัว ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกนะครับในการใช้งานนั่นเอง แล้วก็มีไฟนะครับแสดงสถานะแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เรานะครับเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ความเร็วในการชาร์จออกตัวนี้นะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ รวมกันก็ถือว่าใครใช้สมาร์ทโฟนที่เป็นพวก Apple นะครับหรือสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้ชาร์จไวแบบไวจัดๆอะ power bank ตัว Vinko ตัว วี เก้า ตัวเนี้ยถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามันชาร์จได้ขนาดไหน เครื่องหลักของผมเป็น iPhone สิบหก Pro ใช่ไหมครับ มันชาร์จได้ประมาณ หนึ่ง รอบครึ่ง ถามว่าทำไมมันได้แค่ประมาณรอบครึ่ง เพราะว่าในการใช้งานจริงอะครับ เราจะมีการชาร์จใช้ไปใช้ไปใช่ปะทำให้มันจะแบตนะครับหมดจากส่วนนั้น แต่ถ้าเราแบบปิดเครื่องอะไรพวกเนี้ยน่าจะชาร์จได้นะครับที่ประมาณ สอง รอบนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับจะมีมาตรฐานนะครับด้านหลังเดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกทีก็จะมีเจ้าตัว ซี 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 นะครับก็ใครที่ตอนนี้นะครับบินในประเทศจีนก็ต้องมีสัญลักษณ์ ซี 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 ตัวนี้เพื่อที่สามารถนะครับนำขึ้นเครื่องบินนะครับในประเทศจีนได้นั่นเองครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกนะครับว่าเฮ้ยคุณพกอุปกรณ์นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Vinko วี สิบ นะครับขนาดก็ต้องยอมรับว่าโอเคใหญ่กว่า วี เก้า แหละนี่นะครับเนี่ยใหญ่กว่า วี เก้า แต่ตัวเนี้ยมันได้ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับซึ่งมัน worth กับการสำหรับผมนะมัน worth กับการที่แบกเพิ่มสำหรับวันที่ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยที่ต้องการใช้งานหนักๆนะครับผมเทียบกับขนาดอ่ะบัตร Rabbit ให้ดูนะกันเนี่ยนะครับคือสูงกว่าบัตร Rabbit นะครับนิดนึงแต่ เทียบกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับก็สูงกว่าเดิมนะครับเล็กน้อยเนาะไม่ได้สูงกว่าเดิมนะครับเยอะมากนั่นเองตัวนี้สำหรับผมแล้วนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนนะครับที่เป็น content creator มากๆนะครับเพราะว่าความจุนะครับเพิ่มมาเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์ใช่ปะทำให้นะครับเราสามารถชาร์จอุปกรณ์นะครับได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นใน หนึ่ง วันนะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับก็ยังคงมีตัวหูหิ้วนะครับที่มากับสายเจ้าตัว Lightning เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีสายนะครับมา สอง เส้นเหมือนเดิม ก็คือ Lightning ฝั่งนี้นะครับที่เป็นหูหิ้วแล้วก็ ยู เอส บี-C อันเนี้ยถือว่าเป็นการใช้งานนะครับที่ง่ายมากๆ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับในตัวนี้เลยคือตัวเนี้ยจะมีเจ้าตัวพอร์ตนะครับมาเพิ่มให้ สอง พอร์ต มี ยู เอส บี-C หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี-A เพิ่มอีก หนึ่ง พอร์ตนั่นเองนะครับแม้ว่าตัวนี้นะครับจะเป็น power bank ขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แต่สำหรับผมแล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับ ก็เป็น power bank ที่ไม่ได้มีขนาดนะครับที่ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าสมเหตุผลกับการที่เป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ผมลืมนะครับพูดถึงเรื่องนึงคือตัวนี้น้ำหนักนะครับเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม ซึ่งเบากว่า iPhone สิบหก Pro นะครับที่เราสามารถใช้งานที่เราใช้กันในปัจจุบันอีกนั่นเองนะครับ ส่วนตัว วี สิบ ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ กรัมนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยผมสามารถชาร์จนะครับได้ทั้ง iPhone นะครับ Samsung AirPods นะครับหรือว่า ดี เจ ไอ Pocket สาม นะครับได้พร้อมกันเป็นการใช้งานนะครับที่บอกเลยว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับมากจริงๆ ก็เหมาะสมนะครับสำหรับคนที่อุปกรณ์เยอะๆผมว่าเจ้าตัว วี สิบ ตัวเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับมากๆในการใช้งานครับอย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้นะครับรองรับมาตรฐานนะครับเจ้าตัว ซี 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 เป็นมาตรฐานคือ feel แบบมอกนะครับในประเทศจีนทำให้เราสามารถนะครับไปใช้งานที่ประเทศจีนนะครับได้แบบไม่ต้องกังวลสามารถขึ้นเครื่องบินในประเทศจีนได้เนาะส่วนเจ้าตัว วี สิบ ตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับมาตรฐาน ซี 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 เช่นเดียวกันครับก็ใครเอาไปจีนนะครับก็สามารถพกนะครับแล้วก็สบายใจกันได้นั่นเองครับโดยต้องบอกกันนะครับว่าในวันที่เราถ่ายทำกันในวันนี้มาตรฐาน ซี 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 เป็นมาตรฐานบังคับเนาะที่ทางจีนนะครับได้ใช้ เวลาที่คุณนะครับขึ้นเครื่องบินในประเทศจีน แต่เราก็ไม่รู้เนอะว่าในอนาคตครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนไหมเช่นอ่ะคุณบินเข้าจีนคุณเขาจะตรวจ power bank ไหมหรือบินออกจากจีนจะตรวจ power bank ไหมนะครับถ้าซื้อ power bank ที่รองรับนะครับมาตรฐาน ซี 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 ไว้เนาะอันนี้ก็สบายใจมากกว่านะครับในการใช้งานระยะยาวครับทั้ง สอง ตัวนี้นะครับก็รองรับมาตรฐานการชาร์จนะครับทาง พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ พี พี เอส แล้วก็ คิว ซี สามจุดศูนย์ นั่นเองก็ไม่ว่าคุณใช้ Android โดย overall แล้วนะครับก็สามารถรองรับการชาร์จไวนะครับได้เร็วนะครับนั่นเอง แต่ถ้าใครรู้สึกนะครับว่ามันใช้งานได้เร็วไม่พอนะครับมีอุปกรณ์ที่รองรับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับอย่าง เอ สิบห้า Ultra หรือโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าต้องมาตัวนี้คือเจ้าตัว Vinko Pocket นะครับ วี หนึ่งสามศูนย์ นั่นเอง ซึ่งรองรับการชาร์จไวสูงสุดนะครับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์เลยทีเดียวครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับหลักๆเลยก็ต้องบอกว่าเหมือนกับเจ้าตัว วี สิบ นั่นแหละก็คือมีมาตรฐานนะครับมีความจุนะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์เท่ากันแต่มีขนาดที่ต่างกัน เพราะตัวนี้นะครับรองรับการใช้งานนะครับที่ไวกว่านั่นเองนะครับแต่ก็จะมีฟีเจอร์บางอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาเช่น ตัวหน้าจอของรุ่นน้องเนาะอย่าง วี เก้า วี สิบ นะครับก็จะบอกนะครับแค่เจ้าตัวแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแต่ตัวนี้นะครับจะบอกนะครับความเร็วในการชาร์จของเราแล้วก็เวลาที่เหลือนะครับในการชาร์จจนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มด้วยนั่นเอง แต่ตัวเนี้ยตัวพอร์ตตัวสายที่ให้มานะครับก็จะเหลือแค่ หนึ่ง พอร์ตโอเคแหละ ในการใช้งานจริงอาจจะไม่ได้สะดวกเท่ากันมี สอง พอร์ตที่มี Lightning ด้วย แต่ผมมองว่า Lightning ในวันนี้ก็มีความนิยมนะครับที่น้อยลงการที่ให้ Type C มาอันเดียวผมถือว่าผมค่อนข้างจะโอเคมากๆแล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ใช่ปะถ้าเราใช้งานนะครับก็จะแบ่งเป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับสองพอร์ตก็จะรวมกันนะครับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ แต่ถ้าชาร์จพร้อมกัน สี่ พอร์ตนะครับก็จะมีความเร็วที่ลดหลั่นกันไป แต่ถ้าใครอยากได้เต็มแบบ maximum เร็วสุดๆนะครับก็สามารถเสียบนะครับได้ที่ช่อง ยู เอส บี-C ช่องนี้สามารถจ่ายไฟได้เร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเพียงพอต่อทุกอุปกรณ์นะครับในการใช้งาน ยกเว้นน่าจะยกเว้นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่อาจจะต้อง request require นะครับความเร็วมากกว่านี้ แต่ผมเชื่อว่าโน้ตบุ๊ก gaming ก็คงไม่ได้เอามาพกพากันใช่ปะก็คงต้องเสียบปลั๊กนะครับแต่สำหรับอุปกรณ์ที่เน้นพกพาโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับหนึ่งร้อย วัตต์เพียงพอต่อทุกการใช้งานแล้วนั่นเองครับสิ่งที่ผมชอบนะครับในเจ้าตัว Vinko Pocket นะครับในซีรีส์นี้เลยนะครับมีประมาณ สี่ห้า ข้อนั่นเองครับอย่างแรกนะครับทุกตัวเนี่ยรองรับโหมดการจ่ายกระแสไฟนะครับต่ำนั่นเอง เพราะถ้าเราชาร์จปกตินะครับถ้าเป็น power ปกติเลยเวลาที่เราชาร์จ Apple Watch ใช่ปะ Apple Watch เป็นอุปกรณ์ที่รับไฟค่อนข้างจะน้อยทำให้เวลาที่เราใช้งานนะครับมันถ้าเราใช้ power bank รุ่นปกติอะมันจะมีการตัดนะครับการชาร์จ power เจ้าตัว Apple Watch อยู่บ่อยครั้ง เพราะว่ามันเป็นการจ่ายกระแสไฟจนมันตัว power bank คิดว่าเฮ้ยมันไม่ต้องจ่ายกระแสไฟแล้วนั่นเองนะครับทำให้ไม่มีการตัด แต่ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จนะครับกับเจ้าตัว Apple Watch ได้นั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับก็คือมีการรับประกันศูนย์นะครับอยู่ที่ สอง ปี แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หนึ่ง ปี ข้อที่สามนะครับสามารถนำขึ้นเครื่องบินนะครับได้แบบสบายใจเลยนั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อสี่ที่ผมชอบมากคือ ทุกรุ่นนะครับมีการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เราเหลืออยู่นะครับในเจ้าตัว power bank ไม่ต้องไปสุ่มเนอะว่าเฮ้ยคือปกติ power bank อ่ะมันจะมีประมาณ สาม จุดใช่ไหมครับ อันเนี้ยบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยทำให้มันละเอียดแล้วครับแล้วก็รู้ได้ ง่ายกว่าเนาะว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับพูดถึงราคากันบ้างเนาะเจ้าตัว Vinko Pocket V เก้า ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับมีให้เลือกครับทั้งหมด สี่ สีนะครับสีนี้เป็นสีฟ้าผมแนะนำนะผู้หญิงนี่คือแบบน่าจะชอบแล้วก็มีสีหนึ่งคือสีชมพูนะครับอันนั้นผู้หญิงก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะแล้วก็มีอีกสองสีนะครับที่เป็นสี plain ๆทั่วไปก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทานั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัว Vinko Pocket V สิบ ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทครับมีให้เลือกทั้งหมดสองสีครับตัวนี้ก็คือจะเป็นสี Titanium Silver แล้วก็มีอีกสีหนึ่งครับคือเจ้าตัวสี Titanium Grey นั่นเอง ส่วนนะครับตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ Vinko Pocket V หนึ่งสามศูนย์ นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาจะโดดขึ้นมานิดนึงเนาะแต่เทียบกับสิ่งที่คุณจะได้นะครับชาร์จไวผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆครับแล้วก็มีให้เลือกนะครับอยู่ที่สีเดียวนั่นเองก็คือสีเจ้าตัว Titanium Silver ตัวนี้ครับใครที่กำลังสนใจเจ้าตัว Power Bank อยู่นะครับผมก็อยากให้มาลองนะครับเจ้าตัว Vinko Pocket นะครับในซีรีส์นี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับคือหนึ่งมันมีขนาดเล็กแล้วก็เบามากๆไม่เทียบกับคู่แข่งที่ปริมาณแบตเตอรี่เท่ากันนะครับมีสายให้ในตัวแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับสายมีฟีเจอร์ให้เราแบบสามารถเอาไปห้อยนู่นห้อยนี่ได้อีกด้วยมีเจ้าตัวจอนะครับบอกสถานะแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เรานะครับเหลืออยู่เท่าไหร่ที่สำคัญครับในวันนี้การที่คุณซื้อ power bank แน่นอนว่ามันต้องสามารถนะครับขึ้นเครื่องบินได้นั่นเองกับค่าตัวนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นค่าตัวที่ค่อนข้างจะเหมาะสมมากๆครับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว power bank ตัวใหม่อยู่นะครับก็สามารถมาลองดูนะครับเจ้าตัว Vinko Pocket นะครับทั้ง V เก้า V สิบ แล้วก็ V หนึ่งร้อยสามสิบ กันได้นั่นเองครับใครที่สนใจก็ลองไปดูนะครับได้ที่ตะกร้าด้านล่างของคลิปนี้หรือว่าลิงก์ข้างใต้คลิปนี้นั่นเองครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย